สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับผม โอเคครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับกับการรีวิวเสื้อบอลนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับกับการรีวิวเสื้อฟุตบอลไทยลีกนะครับ กับทีม ที่เคย ได้แชมป์ไทยลีกอีกทีมหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่ง ปีนี้เสื้อของเขา ผมว่าสวยมากนะครับ ผมให้อันดับหนึ่งเสื้อเหย้าที่สวยที่สุดเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ กับทีม เมืองทองยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับผม นี่ครับ โอ้โห ยังใหม่คาห่ออยู่เลยนะครับ ป้ายห้อยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผม ซื้อมานะครับจาก Shopee นะครับ เป็นร้านค้านะครับ สยามรัฐสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ช่องผมนะครับผมนะ ก็ ตัวเนี้ยผมได้มาในราคา ในไลฟ์สดนะครับ มันจะมีไลฟ์สด มีโค้ดนะครับ ส่วนลดลดไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถ้าผมจะไม่ผิด แล้วก็ใช้ coin ส่วนตัวอีกร้อย เหรียญนะครับ ก็ รวมๆเนี่ยได้มา หกร้อย นิดๆนะครับ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ บาทอ่ะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดซื้อในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ช่วงประมาณเที่ยงคืนหรือว่า วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลย มันจะลดราคาอีกนะครับ จาก แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะราคาป้ายจะเหลืออ่าประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใช้โค้ดลดในไลฟ์ก็ได้ลดไปอีกนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับ เสื้อตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลย นี่ครับ อืม มาแล้วนะครับ นี่ โอเค โอ้โห สวยงามมากนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดกันเลยนะครับ โอเค ซองเราก็ทิ้งไปเลย นะครับ มา เริ่มกันเลยนะครับกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ตัวนี้นะ โอเค มาดูกันที่ ป้ายก่อนเลยนะครับ อ่ะ ป้าย ตัวนี้จะเป็นป้ายชูดนะครับ ชูด อ่ะ ชูด แล้วก็จะมีนี่ บ่งบอกนะครับ เป็นสินค้าเมืองทองยูไนเต็ดราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ประมาณนี้ ครับ อ่ะ ติดป้ายแล้ว ปึ๊บ ทีนี้มาดูกันที่ตัวเสื้อกันเลยนะครับ ตัวเสื้อเนี่ย ฤดูกาลนี้จะเป็นอ่าคอ ปกนะครับ แล้วก็ผสมกับคอ V นะฮะผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ปกแบบติดกระดุมอ่ะ มันเป็นแบบปกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นคอ V เหมือนกับอ่าเสื้อ เมืองทองเยือนนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งคอแบบเดียวกันเลย แต่ว่าปีนี้มาใน อยู่ในรูปแบบของเสื้อเหย้าแทนนะครับ อ่า แล้วก็นี่จะมีนี่ครับ ปุ้นคอหรือเทปดามคอนะครับ ป้องกันการระคายเคืองนะครับ ชูดนะครับ อ่า ถือว่าโอเคครับ แล้วก็มีป้ายบอกไซส์ข้างใน อันนี้เป็น เดี๋ยวผมจับก่อน ป้ายบอกไซส์เนี่ยเป็น เอ่อ เป็นพิมพ์ลายลงไปนะครับ ไม่ใช่ flex นะ โอเค ดีมาก จะได้ไม่ลอกนะครับ ชูด ผมใส่ไซส์ M นะครับ แล้วก็มีเขียน Eco Pro อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไล่ลงไป นะครับ ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ผม เป็นดำแล้วก็แดงนะครับ แล้วก็ดำแดงสลับเป็นช่องๆเรื่อยๆนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันเหมือนกับไอ ทีม อ่า ก็เรียกอะไร ฟลาเมงโก้นะครับ ไม่รู้ผมเรียกชื่อถูกไหมที่มันจะเป็นเสื้อเหย้าเขาจะเป็นอย่างเงี้ย แดงดำนะครับ เป็นสีสโมสรเขา เออ แต่ผมว่า ถึงมันจะคล้ายๆกัน แต่ผมว่ามันก็สวยครับ ผมก็เลยนะครับ จัดมานะครับผมนะ อ่า เนี่ยคอปกก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นปกแบบ ปกทั่วไปอะครับ นะ มีความ อ่า หนาประมาณนึงนะครับผมนะ แล้วก็จะมีคลิปแดงนะครับ คลิปแดง นี่ครับ อ่า มีถึงข้างหลังเลย นะครับ เนี่ย อ่า เราทำปกตั้งได้ด้วยนะ เออ อยากเท่แบบ เอริกคันโตนานะครับ ก็ทำได้ โอเค ทีนี้เรามาไล่ดูนะครับ อ่า ตรง นี้นะครับ ก็จะมีนี่ อ่า Mitsubishi Heavy Industry นะครับ เนี่ย จะเป็น อ่า ผู้สนับสนุนนะครับ สกรีนอยู่ เหนือคำว่าแบรนด์ชูดนะ แล้วก็เป็นชูดนะครับ นี่ก็เป็น อ่า เฟล็กอัดความร้อนลงไปเหมือนกัน แล้วก็ตราสโมสรเนี่ย เป็นปักนะครับ เป็นปักแน่นอน ทนทนเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับเป็น Yamaha นะครับผม อ่า Yamaha ก็เป็นเฟล็กเหมือนกัน โอเค แล้วก็ เสื้อด้านขวา อ่า ก็จะเป็น Mitsubishi Motor นะครับ ก็จะไปอยู่ตรง อ่า แขนขวาแทนนะครับ แทน อ่า คอ ด้านบนข้างหลัง อ่า เพื่อ เพื่อให้แบบเห็นชัดขึ้นนะครับ เออ ผมว่าอยู่ตรงนี้มันสวยดีนะ ยิ่งแขนเป็นแขนดำแล้วแบบไอตัว Mitsubishi อะครับ สัญลักษณ์โลโก้มันเป็นสีแดง อืม เท่นะครับ แล้วก็ แขนซ้าย อ่ะ แน่นอน Leo นะครับ Leo นะครับผม อ่ะ ไล่ยังไม่หมดเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ก็จะมี เอ เอ นะครับ แล้วก็สามารถนะครับ โอเค เอ เอ กับสามารถนะครับ มา แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย ไอ้ข้างบนอ่ะ ปีที่แล้วจะมีมิตซูบิชิตรงนี้ใช่ไหม ปีนี้เอาออกแล้ว ไปอยู่ด้านหน้ากับ ด้านข้างแทน แล้วก็โคคาโคล่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเฟล็ก อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ามีสปอนเซอร์เนี่ยอยู่ทั้งหมด เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดจุดไม่รวมชูดนะ ก็จะมีอยู่ เจ็ด จุดเลยทีเดียวนะครับ สปอนเซอร์นะครับ อ่า ก็เวลาซักก็เขาเรียกอะไร นุถนอมดีๆนะครับผมนะ นะครับ ประมาณนี้ อืม โอเค มิตซูบิชินี่ผมนับ นับ เอ่อ นับว่าเป็นอย่างละจุดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อ่า ตัวเสื้อแน่นอนเป็นสีแดงดำสลับกันใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะมีแบบ เออ ไม่ใช่แดงดำสลับกันอย่างเดียวนะ คุณเห็นไหมมันจะมีแบบ เห็นไหม เป็นลวดลายครับ แบบสีแบบ มันแบบไม่ได้จบแค่นี้นะ เออ มันจะมีแบบเส้นเส้นขีดๆมาอย่างนี้นะครับ เออ ผมว่ามันดูลงตัวมากครับ อย่างที่บอกสีดำคู่กับอะไรก็อร่อยนะฮะ ยิ่งมากับสีแดงที่มันมีความแบบร้อนแรงเนี่ย โอ้โห นี่มันสุดยอดเสื้อแห่งปีเลยนะครับผม โอ้โห โคตรอวยเลย <laughs> นะครับ อ่ะ แล้วก็ข้างหลังนะฮะ ก็จะเป็นสีแดงล้วนไปเลยอย่างนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็แขนเนี่ยสีดำนะครับ ก็คือจุดที่แดงทั้งตัวเนี่ยมีแค่ข้างหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นลวดลายอะไรของเขา ผมว่ามันดูสวยงามมากนะครับผมนะ ต่อให้คนละสีแบบทำไมไม่ทำแบบลวดลายไปเลยทีเดียว ผมว่าอย่างนี้ก็สวยนะครับสำหรับผมนะ อ่า อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของเนื้อผ้ากันนะครับ เนื้อผ้าเนี่ย โอเค มาละเอียดกันเลย เริ่มจาก เอ่อ ตรง ตรงไหนดี เอ่อ แขนเสื้อ แขนเสื้อเนื้อผ้าเป็นไง ดูซิ อืม เนื้อผ้าดีครับ เป็นแบบผ้าแบบ เขาเรียกอะไร บางๆนะครับ นิ่มๆ อย่างนี้เลย โอเค ผ้าดี ผ้าดีนะครับ ผ้าแบบลื่นใส่สบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ใต้รักแร้ อ่า ใต้รักแร้ โอเค ใต้รักแร้มีนี่ครับ เห็นไหมฮะ เป็นรูระบายอากาศนะครับ ใต้รักแร้นะครับ เห็นไหม เออ เห็นทะลุไปเลยนะครับ ในกล้องผมว่าไม่รู้มันจะมองทะลุได้ไหม เนี่ย มันจะแบบทะลุไปเลยนะครับ เออ ดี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 นะครับ ใส่สบาย ระบายอากาศได้นะครับ อ่า ทีนี้มาดูส่วนของ อ่ะ ตัวเนื้อผ้าด้านหน้าก่อน เนื้อผ้าด้านหน้านะครับ นี่ฮะ ก็ เห็นชัดไหมในกล้องนะครับ มันจะเป็นลายแบบเอ่อ อืม บอกไงดี เหมือนลายยางรถยนต์นะครับผมนะ ที่มันจะเป็นแบบ เส้น เดี๋ยว นะฮะ มันจะเป็นแบบเส้นแบบอ่าขีดขีดลงมาอย่างเงี้ยครับ นะครับ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหมนะฮะนี่ฮะ มันจะเป็นเส้นอย่างนี้เลย นะครับผม ซึ่งเนื้อผ้าเนี่ยก็ ลองจับสัมผัสดู โอเค มันมีความ มันมีความต่างของ texture นะครับ อยู่บ้าง ไม่มากนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นแบบผ้านิ่มลื่นไปเลยใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นแบบลาย มันก็จะมีแบบ เออ มี มีมิติหน่อยนะครับ เวลาเราลูบไป มันจะไม่ ลื่นไปเลยเหมือนกับไอ้ตรง ช่วงเนื้อผ้าตรงแขนครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลายอย่างนี้ เออ ผมว่า โอเคนะ ดีนะ ส่วนเรื่องระบายอากาศนี่ผมยังไม่รู้นะครับ ต้องลองมาใส่ดูนะฮะ แล้วก็ ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นลายอย่างนี้ทั้งหมดด้านหน้าเลย ส่วนด้านหลังเนี่ย โอเค ด้านหลังไม่ยากแล้ว ด้านหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบผ้า เขาเรียกอะไร ผ้าเนี่ยมันจะเป็นผ้าลื่นๆเหมือนกับตรงแขนเลยนะครับ สรุปก็คือมี อ่า texture ผ้าที่เปลี่ยนไปก็คือตรงแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมนะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณนึกนึกสภาพเนื้อผ้าไม่ออกนะครับ ว่าไอ้ตรงสีดำเนี่ยแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นยังไง เนื้อผ้าเนี่ยคล้ายๆกับนี่นะครับแมนยูนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งเนื้อผ้าเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะฮะ แต่ว่า ลองจับดู อืม ใกล้เคียง โอเค ใกล้เคียง ใกล้เคียงเลยครับสำหรับเหมือนแมนยูอันนี้เลยนะครับ โอเค ถือว่าทำออกมาดีครับ ใส่สบายแล้วก็ มีการนี่ครับ เขาจะทำการเย็บตะเข็บนะฮะให้มันโชว์ออกมาด้านหน้านะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีการแบบ ให้ตะเข็บออกมาด้านหน้าด้วย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ ด้านหลัง เอ้ย ด้านในยังเหมือนเดิมนะฮะ โอเค แต่ว่าถ้าเกิด ยังไม่เห็นภาพนะครับ ว่าเนื้อผ้าด้านหน้าเป็นยังไง อ่ะ ผมจะกลับด้านเสื้อให้ดู โอเค อันนี้เห็นชัดแน่นอนนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ อ่า มันจะเป็นลายอย่างนี้เลยนะครับ เป็น เส้นตรงมาแล้วก็แบ่งเป็นช่อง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 นะครับ สวยงามมากนะครับ ผ้าด้านในเป็นสีขาวนะ อ่า แล้วก็ข้างหลังสีแดง อย่างนี้เหมือนเดิม โอเค เหมือนกับ เอาสีมาเขาเรียกอะไร ย้อมลงในผ้าตัวนี้นะครับ ด้านหน้า แล้วก็มาประกอบกัน เออ สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเมืองทองนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ผมว่าถ้าเกิด คนที่ชอบแบบ ไม่รัดนะครับ ใส่สบายตัวนะครับ แนะนำเป็นปีนี้นะครับ ถ้าเลือกระหว่างปี ยี่สิบสอง กับปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กับปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะ ถ้าอยากได้ใส่สบายตัวไม่ฟิตไม่รัด แนะนำตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบรัดรูปเออรัดแขนแบบโชว์อ่า body เท่ๆนะครับ ไป ตัวเหย้าฤดูกาลที่แล้วครับ นะ ซึ่งตัวนี้อาจจะรำคาญปกบ้างนะครับเออแต่ผมว่า เออก็ก็จริงแหละเวลาเล่นบอลมันจะรำคาญตรงปกนะครับต้องจับตลอดแต่ว่า ถ้าแลกกับความเท่ก็โอเคถือว่าหยวนๆก็ได้โอเคมาสรุปคะแนนตัวนี้กันนะครับสำหรับคะแนนเต็มสิบนะครับตัวนี้ผมให้สิบเต็มสิบไปเลยนะครับผมนะเรื่องของการ ดีไซน์นะครับตัวเสื้อนะครับเต็มสี่ให้สี่เลย ผมบอกแล้วนะครับว่าตัวนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับในบรรดามาในบรรดาเสื้อเหย้านะครับของเสื้อฟุตบอลไทยลีกนะครับตัวนี้ผมชอบมากผมเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วยิ่งมันมาคู่กับดำนี่คือแบบ โห the best ครับผมนะ แล้วก็ในเรื่องของ เนื้อผ้าเต็มสี่ผมก็ให้สี่นะ ผมอาจจะแบบเออยังไม่ค่อยแบบ ได้ได้ลองแต่ผมว่าลองจับดูแล้วอย่างน้อยถ้ามันระบายอากาศไม่ดีมากแต่ก็ มันยังมีเนื้อผ้าที่นุ่มใส่สบายนะครับโอเคยังหยวนๆนะครับเนื้อผ้าแบบลื่นๆตรงแขนแล้วก็ข้างหลังโอเคตัวนี้ก็ เรื่องของอ่าเนื้อผ้าเต็มสี่ให้สี่แล้วก็เรื่องของการ จัดวางสปอนเซอร์นะครับตอนแรกอ่ะผมจะลบสัก ศูนย์จุดห้า แล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงมิตซูบิชิเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเอามาไว้ตรงนี้นะครับผมว่ามันดูแบบแปลกตาไปนิดนึง นะครับ เออน่าจะแบบ ไว้หลังคอก็ได้อะแต่ว่าอย่างน้อย เออผมก็ยังแบบมีมิตซูบิชินะฮะอยู่ตรงนี้แล้วมันแบบเออสีแดงอยู่กับดำตรงนี้ผมว่าเออไม่เป็นไรถือว่าให้เต็มไปก่อนก็เลยเป็น สามเต็มสามนะครับคะแนนเสื้อตัวนี้ให้สิบเต็มสิบไปเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูกันเลยนะครับไปโอเคครับใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อเมืองทองยูไนเต็ดนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่า มีความใส่สบายนะครับอย่างมากเลยเมื่อเทียบกับตัวฤดูกาลที่แล้วนะครับตัวนั้นมันจะแบบคับนะครับถ้าเกิดคุณเลือกตรงไซส์คือคุณต้องไปแบบ เพิ่มไซส์นะครับจาก M เป็น L อะไรเงี้ยเพื่อจะได้สวมใส่สบายขึ้นแต่ปีนี้ผมว่า ถ้าแบบไม่ต้องเขาเรียกอะไรคนที่แบบไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะครับแล้วใส่เนี่ย ผมว่ามันใส่แบบสบายสบายเลยนะครับโอเคนะโอเคครับประมาณนี้นะฮะ หน้าครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเสื้อเมืองทองยูไนเต็ดนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะก็ ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปรีวิวเสื้อฟุตบอลต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ